โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องเคียฟ้า22นะครับ ก็วันนี้ครับผมจะพาไปชมวินาทีขึ้นแดงของผมนะแดง4-4นะก็กว่าจะขึ้นเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นนะครับเจอแต่ทีมกากๆนะครับก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดู แมตช์ที่ผม ขึ้นแดงว่าผมจะเล่นดีหรือเปล่าอาจจะไม่ดีบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
First blood. Double kill. Triple kill. Double kill.
First blood. Double kill. First blood. First blood. Double kill. Triple kill.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ นาทีขึ้นแดงของผมนะก็ อาจจะแบบเล่นไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่ามัน คือแบบว่าเล่นมาหลายตาแล้วครับเพราะว่าแต่ละตัวแต่แบบ บางครั้งเราก็จะเจอทีมแบบเขาแบบเล่นไม่ค่อยได้ไง เราก็หัวร้อนได้ไงเพราะว่า ยิ่งเราหัวร้อนเรายิ่งแพ้นะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูประวัตินะที่ผมไปแพ้มานะ ดูครับ เนี่ยผมแพ้3ตาติดตอนนั้นผมหัวร้อนมาครับแล้วก็มาเล่นแก้ครับผมชนะ3ตาติดก็เหมือนกันครับก็ขึ้นแดงพอดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงแค่นี้ครับสำหรับใครที่ชอบนะกดไลค์ผมเลยนะก็กด subscribe ผมเลยก็คลิปนี้มีแต่เพียงแค่นี้ครับไปแล้วครับ